สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 29 แล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ทุกวันพฤหัสในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อ ขอข้ามไปต่างประเทศบ้างนะครับ จะเป็นลีกลาลิก้านะครับกับยอดทีมดังยังอยู่กับทีมเดิมนะครับ เพียงแต่เป็นเสื้อเยือนกับ ราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นั่นเองครับผมนี่ สวยงามเลยครับสีชมพูนะครับ วันนี้เป็นราชันชุดชมพูนะครับ ก็จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ จะได้เป็น ตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับสำหรับเรอัลมาดริดตัวนี้นะครับ ก็ เป็นปี 2020 ถึง 2021 ปีนี้มาดริดจบอันดับที่ 2 นะครับ ก็ แพ้แอตเลติโกมาดริดไปแบบเฉือนแต้มกันไม่มากนะครับทำให้ แอตมาดริดได้แชมป์ลาลิก้าไปนะครับผม ส่วนมาดริดก็ได้ที่ 2 ไป ก็ ผลงานก็ถือว่ายังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ก็โอเคนะ ก็ เสื้อออกแบบมาค่อนข้างเป็นที่น่าจดจำพอสมควรเลยนะครับผม โอเค มาดูกันเลยดีกว่า มา ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Adidas แล้วก็ ตรงคอบอกไซส์ก็จะเป็นไซส์ S นะครับผมนะใช้เทคโนโลยี Aero Ready Made in Cambodia นะครับ มาดูตรงคุ้นคอนะครับ หรือ ที่เราเรียกว่าเทปดามคอนะ ไว้กันระคายเคืองก็จะเป็น อย่างเงี้ยครับ เป็นสีชมพูแล้วก็จะเหมือน เป็นลายสีนะครับ มา ทาทับลงไปเป็นแบบงานศิลป์นะครับสวยงามนะครับ ผมชอบนะ สวยดีนะครับผม คอก็จะเป็นคอ V นะครับผม แล้วก็ตรงส่วนคอเนี่ย มันจะเป็นเหมือนผ้ายืดอย่างเงี้ยครับ ผ้ายืดอย่างเงี้ย นะครับผม นะ มาดูตรงตัวเสื้อกัน โลโก้ Adidas เป็นปักนะครับ ส่วนโลโก้สโมสรเรอัลมาดริดอันนี้พิเศษมากเลย เป็นยางนะครับ เขาเรียกว่าเป็นยาง แล้วก็ อัดความร้อนลงไปตรงตัวเสื้อเลยนี่ครับก็คือแบบดีมากเลยนะครับมันจับ texture ของตัวโลโก้แล้วมันดูหรูหราดีนะครับผมเนี่ย สวยงาม เนี่ยเห็นไหมครับในข้างในมันจะไม่มีแบบปักนะไม่เหมือน Adidas Adidas เป็นปัก แต่ว่าโลโก้ไม่มีนะครับผมก็ข้อดีก็คือจะช่วยเรื่องในการ ใส่แล้วเวลาเหงื่อออกมันจะไม่รำคาญนะครับผมก็ถือว่าทำดีเลยทีเดียว แล้วก็ถัดมาอีกนะครับตรงโลโก้สปอนเซอร์นะครับผมสปอนเซอร์จะเป็น Emirates Fly Better นะครับก็คือเริ่ม ใช้ คำนี้ตั้งแต่ปี 2020 นี่แหละครับผมเพราะว่าตอนนั้นยังเป็น อะไรนะ Fly Emirates เฉยๆนะครับอันนี้เป็น Emirates Fly Better นะครับผมนะ ข้างล่างมีอะไรไหมแล้วก็ข้างล่างนะครับ ชายเสื้อด้านซ้ายก็จะเป็นAero Ready นะครับเทคโนโลยี ของเสื้อ Adidas เกรดแฟนบอลเขานะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วครับมีแค่นี้ มีอะไรพูดอีกไหม ตัวเสื้อตัวเสื้อก็ อย่างที่เห็นนะครับตรงแถบแขนนะครับ แถบปลายแขนก็จะเป็นผ้ายืดนะครับเหมือนกับตรงคอเลย วัสดุแบบเดียวกันเลยนะครับ ส่วน วัสดุตัวเสื้อก็จะเป็นผ้าแบบ ผมขออนุญาตเรียกว่าตาข่ายแล้วกันนะครับ ไม่รู้เรียกถูกเปล่าผมเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยคุณลองสังเกตดูนะครับ นะฮะ ก็ผ้าไม่ได้นุ่ม นะครับออกแนวแข็งๆแต่ว่า ไม่ได้แบบหนาทึบอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะ โอเคแล้วก็ Adidas เนี่ยจะมาในคอนเซปต์ของ แถบ3เส้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ เสื้อ ทั้ง home ทั้ง away อะไรเงี้ย จะไม่ได้เอามาไว้บนไหล่แล้วเห็นไหมมันจะเป็นแบบอย่างนี้เฉยๆมันจะอยู่ข้างลำตัวนะครับนี่ครับ เหมือนกับ แมนยูฤดูกาล 2016-2017 นะครับที่มันเป็นแบบ แบ่งแถบ2สีนะครับผมแล้วก็จะเป็น เรอัลมาดริด 2016-2017 ก็ แถบข้างอย่างนั้นเหมือนกันหรือนึกไม่ออกก็ใกล้เคียงที่สุดก็เชลซีครับเพราะว่าแมนยูตอนนั้นเป็นคอกลมใช่ไหมครับแต่เชลซีเป็นคอ วีอย่างนี้เลยนะครับคอวีอย่างนี้เลย แล้วก็แถบ3เส้นตรงนี้นะครับเนี่ย แถบอาดิดาส3เส้นแน่นอนว่ามันเป็นปักนะครับผมแต่ถ้าเป็นเกรด player เนี่ย เมื่อก่อนเกรด player นะครับ ก็ยังเป็นปักแต่ว่ารู้สึกเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรสกรีนไปแล้วนะครับผม นะอันนี้เป็นปักแน่นอนเกรดแฟนบอลนะครับ3เส้นแล้วก็ ระหว่างไอ้ตรง3เส้นเนี่ยมันจะเป็นรูระบายอากาศเล็กๆนะครับกลมๆกลมๆอย่างนี้อยู่ ส่วนใต้รักแร้ไม่มีรูระบายอากาศโอเค นะครับตามนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับเสื้อมาดริดมันโล่งมากนะครับ แขนเสื้อด้านซ้ายด้านขวาไม่มีเพราะว่าเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไร แทบไม่ต้องหาสปอนเซอร์เยอะเลยก็ได้ครับมีแค่ตรงหน้าอกเพราะว่า ทีมมันแบบไอ้นี่อยู่แล้วอะตอนนี้ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่ มีมูลค่าทางตลาด ของโลกสูงที่สุดนะครับอันดับ1นะครับอันดับ2เป็น รู้สึกจะเป็นบาร์เซโลนานะครับผม อันดับ3ไม่แน่ใจลืมแล้วแต่ตอนนี้มาดริดคืออันดับ1นะครับ ก็ ตัวเสื้อก็มีแค่นี้ครับถามว่ามันดูเรียบไปไหม ก็เรียบแต่ว่ามันก็ยังมีความ ลงตัวนะครับในการใช้สีชมพูแล้วก็ใช้สีน้ำเงินมาตัดผมว่าสวยดีแล้วก็ผมชอบตรง การออกแบบตรง เทปดามคอมากนะครับ มันสวยดีนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคะแนนเต็ม10นะผมให้สัก9เต็ม10เลยแล้วกันนะครับเนื้อผ้าเต็ม4ผมให้3เพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ย มันไม่ใช่แบบนุ่มมันเป็นแบบแข็ง ส่วนที่ เขาเรียกว่าอะไร ใส่แล้วมันอาจจะดูโคร่งๆหน่อยนะครับผมเอาจริงผมไม่ซีเรียสหรอกเรื่องโคร่งเรื่องอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าแขนเสื้อมันดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับผม นะ พวกเนื้อผ้าก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ เขาเรียกว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับนะ ผมเคยลองเอาไปใส่เตะบอลดูก็ โอเคครับไม่ได้แบบ ร้อนเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับก็เต็ม4ให้3ส่วนเรื่องการดีไซน์เต็ม3ให้3นะครับ เพราะว่ามัน ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับผมว่าไอตัวเนี้ยถ้าเกิดเอาแถบ3เส้นไว้อยู่บนไหล่อะ ยังไงมันก็ไม่ใช่นะครับ มันเหมาะกับเหมือนมันเกิดมาเพื่อเอา มาไว้ข้างลำตัวนะครับนะ ก็ถือว่า ออกแบบได้ดีนะครับคอวีก็ อย่างที่บอกครับมันใส่สบายที่สุดนะครับใส่สบายกว่าคอกลมอีกนะครับคอวีแต่ถ้าเกิดคุณแบบหุ่นไม่ดีหรือหุ่นผอมไป ใส่แล้วอาจจะดูแบบผอมมากนะครับเพราะว่ามันเปิดช่วงคอนะครับ แล้วก็ การมองสปอนเซอร์นะครับเต็ม3ก็ให้3มันมีอยู่แค่นี้ Emirates Fly Better จะหักอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อเรอัลมาดริดฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ตัว Away นะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เนื้อผ้าก็ไม่ได้แย่มาก มันเป็นทรงผมว่ามันเป็นทรงแบบ เขาเรียกอะไรสปอร์ตก็ได้หรือจะเป็นทรงแบบใส่เดินก็ได้นะครับเท่ๆนะครับโอเคยืดให้ดูนะครับ ก็ ไม่ได้รัดรูปอะไรเลยครับ ตรงแขนนะครับ ข้าง หลัง ก็ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อเรอัลมาดริดฤดูกาล 2020 ถึง 2021 สำหรับการสั่งซื้อนะครับ ผมสั่งซื้อมาจากFacebook Peak Sport นะครับ ก็คือจำเสื้อเรอัลมาดริดตัวเหย้าฤดูกาล 2019-2020 ได้ไหมครับ ที่จะเป็นแถบสีทอง ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนตัวนั้นเลยครับผม ก็ ซื้อแบบราคาถูกมาก รู้สึกจะ 400 กว่าบาท 430 หรือเปล่า หรือว่า 340 ลืมราคาแล้ว หลักร้อยแค่นั้นเองครับ ถูกมาก เพราะว่ามันเป็นเสื้อที่ เป็นของแท้นะ เป็นของแท้ แต่ว่าโดนตัดป้ายแท็กออกนะครับ แต่ว่าเขาก็มีป้ายแท็กมายืนยันนะว่าตัวที่ตัดของแท้ มันก็เหมือนแบบหลุด QC อะครับ โดนตัดป้ายเฉยๆ แต่ว่าคุณภาพยังดีนะครับ ก็มี หลายแบบนะครับ มันมีแบบโลโก้หายก็มีโลโก้อาดิดาสก็มี แต่ตัวนี้ถือว่า ครบเครื่องสมบูรณ์นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ หมดเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็ ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ